พร้อมกันก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ วาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถา มณิโชติรโส ยะถา วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศ เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิ ววิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโยวิวัต พระโรโค วินาศ ตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังโอต จายโนจัตตารโอธรรม วัฏันอายุวันโนสุขัง พระลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพ นุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตน ธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนา อนุภาเวนะจตุราสีสิสหัส มาขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเว นะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพ เตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตา เตเตอวมังคลาวินาศสัน ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏ วันนวัฏโกสุขวัฏโกโอตุสัพ ทุกขโรคพยาเวราโสกาสัต ทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตสาชยสิทธิ ลาภังโสติปะกยังสุขังพลัง จะโพคังวุเทจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิ วันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพ ตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา อาโสติภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต